ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Healthland Resort and Spa พัทยานะจ๊ะ วันนี้ทริปนี้คือมางานแต่งงานเพื่อน แล้วเราก็เลยมาพักที่ Healthland เหมือนเดิม ตอนนี้กำลังนั่งรอเช็คอินอยู่ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปก็คือต้องแต่งหน้า แต่งตัวแล้วก็ไปที่งานนะคะ เพื่อนจัดงานที่โรงแรมเรเนซองส์ตอนสี่โมงครึ่ง Today OOTD นะคะ วันนี้ตันใส่กางเกงอันนี้ของร้าน Endless Holiday น่ารักมาก แล้วก็เสื้อนี้ของซาร่านะคะ เสื้อ crop แว่นของ Miu Studio ต้มหูนี้คนถามเยอะมาก อันนี้ของ Mango นะคะ ดีมาก แล้วก็ไม่ลอก แล้วก็ไม่ได้หนักเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ คู่นี้ของ Blunt Passion นะคะ ซื้อจากเดอะมอลล์ไม่ใช่ซื้อจากเซ็นทรัลจ้ะ โอเค พกมาแบบกระเป๋าใหญ่มาก นี่นะคะน้ำหอมที่หอมที่สุดในโลก วันนี้ขอพกมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปงานแต่งงานก็อันนี้เป็น Jo Malone Poppy and Barley แล้วก็ Glossier อันนี้คือแบบ love มากจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องซื้ออีกขวด โอเค แล้วก็แปรงใหม่นะคะ อันนี้ของ Supermom ก็เอานี้มาด้วย วันนี้เราจะแต่งหน้าไปงานแต่งงานกันนะคะ งานแต่งงานเป็นโทนสีแบบออกเทาๆ ตุ่นๆ เขียวๆ อะไรอย่างนี้ ขอเริ่มจากเช็ดเครื่องสำอางก่อน เมื่อเช้าทาลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ ทาแก้มมานิดหน่อย อยู่ดีๆหน้าก็สิวขึ้นอ่ะ จมูกก็ขึ้น แก้มก็ขึ้น แล้วก็ตาอยู่ดีๆก็แบบลอกๆตรงเนี้ย งงเลย ล้างหน้านี้ตันจะใช้ของลาแม อันนี้คือตันจะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้พกใส่ของที่จะไปต่างจังหวัดเนี้ย ก็คือจะใส่พวก travel size พวกแบบไซส์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆตันไม่ค่อยมายกับโฟมล้างหน้าเท่าไหร่ใช้อะไรก็ได้ ที่มันไม่แห้งตึง แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าพวกครีมบำรุงอันเนี้ยจะแบบสำคัญมากกว่า สองปั๊มไปเลยจ้า วันนี้นะคะ งานแต่งงานที่แตนไปเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่แตนไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะคะ ตะกับอุ้มเนาะ ตะนี่คือเป็นเพื่อนที่เคยไป work ด้วยกันที่อเมริกา แล้วก็แบบเออสนิทกันมาจนถึงวันนี้ ก็คือเดี๋ยววันนี้เหมือนจะเป็นแบบ reunion พวกที่ไปอเมริกาด้วยกันนะคะ ทริปนี้ อุ้ยจะหมดแล้วว่ะ เออ สำหรับ Advanced Night Repair นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตอนก่อนนอนนะ เดี๋ยวนี้ Advanced Night Repair แตนก็ใช้ตอนกลางวันเหมือนกัน เพิ่มความชุ่มชื้น สุดท้ายจบด้วย Eucerin นะคะ อันนี้ชอบมาก มีภาษาเกาหลีด้วย เขาบอกว่านี่คือขายดีในเกาหลี แล้วมันทำให้หน้าแบบ อิ่มฟูนุ่มเด้ง แล้วมันก็มันอยู่จริงๆ อันนี้เป็นแบบรุ่นแบบเจลนะคะ พอทาไปแล้วหน้ามันจะมีความแบบแบบเกาหลีอะรู้สึกว่าทาไปแล้วหน้าชุ่มชื้นดี เอาอยู่ เนื่องจากแต่หน้าแห้งมาก ยิ่งหน้าหนาวนี้ยิ่งแห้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 ง วันนี้รองพื้นเราจะใช้เอสเต้นะคะ สีที่ตันใช้สีลัตทัน เว้ย ก็ใช้ฟองน้ำ วอร์มนิดหนึ่งนะคะ
I gotta tell you something I could do. I could be running around chasing you, but I won't. 'Cause I got better, better things to do. Rather spend my precious time chasing somebody who loves me.
แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะของ Laneige
If I got a dollar for every time you slam the door, I would be the richest girl alive, live, live. If you hadn't run away, every time I asked you stay, you would sleep right next to me tonight. No, you didn't want me, all you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my ways. Around your my tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you didn't win this, it's a part of the game.
And then นี้
In the beginning, I just didn't know that you're an enemy I held too close.
Shading
Now I know,
วันนี้เราจะใช้แปรงใหม่นะคะ ของ Supermom
'cause you did everything to prove me wrong. You were not the guy I thought. Now I'm beating you at your own. Yeah. If I got a dollar for every time you slam the door, I would be the richest girl alive, live. No, you didn't want me, all you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my ways. Around your my tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you didn't win this, it's a part of the game. Yeah, I beat you at your game. And if you were me, you would do the same. Man, I really Love to play. And now that I won, then it's safe to say no, you didn't want me, all you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my ways. Around your mind tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you didn't win this, it's a part of
ใช้ของคาแรง คาแรงจะเป็นใสๆ
game. No, you didn't want me, all you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my ways. Around your mind tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you didn't win this, it's a part of
เริ่มจาก super glue ใช้นี้ดีกว่า
I gotta tell you something I could do. I could be running around chasing you, but I won't. 'Cause I got better, better things to do. Rather spend my precious time chasing somebody who loves me too. If I got a dollar for every time you slam the door, I would be the richest girl alive, live, live. If you hadn't run away, every time I asked you stay, you would sleep right next to me tonight. No, you didn't want me, all you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my ways. Around your mind tricks and your side chicks, I'm a winner, babe. No, you didn't win this, it's a part of the game. In the beginning, I just didn't know that you're an enemy I held too close. Now I know, 'cause you did everything to prove me wrong. You were not the guy I thought. Now I'm beating you at your own.
โอเค
Yeah. If I got a dollar for
นี่เลย ของน้องเนิร์ส ริอัสนะคะ
every time you slam the door, I would be the richest girl alive.
เรียบร้อยนะคะ ที่ตาก็จะประมาณ
Alive. You didn't want me,
เท่านี้แหละ
all you wanted was a game to play.
พอแล้ว
And you couldn't handle that I had my ways. Around your mind tricks and your side chicks, I'm a winner, babe.
สองสีนี้นะคะ
No, you didn't win this, it's a part of the game.
Highlight
I beat you at your game. And if you were me, you would do the same. Man, I really love to play. And now that I won, then it's safe to say no, you didn't want me, all you wanted was a game to play. And you couldn't handle that I had my way.
โอเค เราต้องไปแต่งตัวแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วสำหรับชุดที่แตนเตรียมมาวันนี้นะคะ มีสองชุด ก็คือโทนสีอ่ะ เพื่อนให้มาธีมจะเป็นโทนแบบน้ำตาลเขียวแบบตุ่นๆแบบ ก็เลยได้ชุดนี้มา อันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ คือเห็นแล้วมันสวยดี แล้วก็พันเดียวลด ส่วนอันนี้สั่งมาจาก Shein ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ใส่ชุดนี้ก่อน สรุปก็คืออาจจะต้องใส่เป็นชุดนี้นะคะ เพราะว่าแต่ลืมหยิบที่แปะบราบราที่แปะมาลืมได้ไงวันเนี้ย แล้วก็สำหรับซับในเดี๋ยวจะใส่เป็นกางเกงอันนี้นะคะ อันนี้ของ Up and Under เป็นกางเกงกระชับสัดส่วนนั่นเอง โอเค ใช้เทปแปะตรงนี้หน้าอก
We could try to stop this, postpone the heartache, but I bet your body disagree, 'cause you keep coming.
ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมเรเนซองส์แล้วนะคะ เราโชว์ finish look ของเรา total look จ้า
But you say you wanna be alone.
ไปข้างล่างตามมา
แล้ววันวานที่เคยหวั่นไหวเมื่อรู้ว่ามีเธอคอยจับมือฉันทุกวันเรื่อยไป ต้องเจออะไรยังไงก็ไม่กลัว
นี่นะคะ มีชื่อด้วย วันนี้เรา reunion เอส เอ็ม อาร์ นะคะ สาวๆที่ไปอเมริกามา ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรา vlog ด้วย ดูดิ มีเขียนว่า WEARTOWORKSTYLE ด้วยของแตงเขียนว่าอะไร บอล cute มาก
หลังจากนี้ก็จะเพิ่มความใหญ่ไปเรื่อยๆหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าหลายคนอาจจะเมื่อหนังท้องตึงหนังตาไม่มีทางหย่อนอย่างแน่นอน
ใหญ่เหมือนตัวเราอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
เพราะเราจะเข้าสู่ช่วง
First dance นะฮะ
ใช่ และที่สำคัญที่สุดคือเรามีแสงสีเสียงว้าวไหมว้าวแค่ฟังยังว้าวเลย
อันนี้อันนี้ อันนี้พูดจริง
พูดจริงเพราะทะเลย่อมมีทราย
ทรายอ่าก็คือทะเลทะเลทรายอ๋องง
เราทำทะเลให้เป็นทะเลทราย
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานที่ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
นะฮะ
ไป
We get carried away in emotion. We get lost in each other's eyes.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ชายหาดกัน เพราะว่าขออนุญาตที่พูดในห้องน้ำ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ชายหาดกันนะคะ เพราะว่าเขามีมี dance ที่ชายหาดแล้วก็เดี๋ยวมี dance กลับมา after party อีกนะคะ คืองานแบบดีงามมาก รู้สึกซึ้งใจแล้วก็แบบ เฮ้ยดีอะรู้สึกมีความสุขแทนนะคะ โอ้รู้สึกแบบทุกคนที่มาคือแบบรักมากแบบฟังแล้วคือแบบรัก
นางโอเคใช่ไหม
ซึ้งอะดีมาก
ฉันขอมือเธอ เป็น
ตอนนี้เรากำลังจะไป after party กันแล้วนะคะ แล้วก็ถอดเกิบเรียบร้อย นี่คือ after party นะจ๊ะ Oh my god
ได้เลยนะคะ
มันชอบมาก ตอนนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งแล้ว เสียงแหบเลยจ้า <laughs> ปล่อยแก่มากไปหน่อย เมื่อคืน ตอนนี้กำลังจะไปเล่น wakeboard นะคะ อยู่ที่ไทยเวกพัทยา อาเฮียอาเฮีย ไป นี่นี่นี่มีรองเท้าบูทด้วย ไปจ้า ไม่มีคนเลยจ้า แล้วบึงนี้คือแบบว่าอยู่ริมมอเตอร์เวย์ เห็นรถตรงมอเตอร์เวย์เลยอะ เก๋ๆเนาะ ก็ดีนะ ไม่ร้อนมากเนาะ เขาไม่มาส่งเหรอ เราก็เป็น เด็กถือรองเท้า <laughs> ใช่แล้ว ที่นี่ดีอ่ะ <laughs> ยังไงนะ ยังไม่เข้าเลยนะ <laughs> ยังไม่เข้ามือ กินกาแฟก่อน <laughs> ส่วนเรานั้นก็ ดูซีรีส์จ้า สตาร์ทอัพ เวลาดูซีรีส์ก็จะประมาณนี้